ที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย
เฮ้ยนี่เยี่ยมฉันรู้ว่าแกโสดฉันรู้ว่าตอนนี้แกเหงาแต่วันเนี้ยฉันพาสาวๆมาแนะนำเด็ดทุกคน <laughs> เป็นยังไง คนเนี้ย ถูกใจแกมะ ชอบแล้วสิทั้งสวยทั้งอ่อนหวาน
โอ้ <laughs> ว่าแต่คุณน้องชื่ออะไรเหรอครับ
เอกพลคนสวยค่ะถ้าได้เจอมีระถวย
ฮะ กระทิง เอากระทิงมาให้กูได้ไงเนี่ย
อื
อยากฆ่ากระเทย
ม ขอโทษว่ะ ตอนเขาสมัครก็ดูแต่รูปอ่ะ
เหงื่อตกอยากชกกระเทย
เฮ้ย
คนต่อไป
อืมคนเนี้ย สวยยวด
สวดยอดอีกแล้ว
ไม่ผิดหวัง ดู
ไหนโอ้
นี
โอ้
่
แบล แบลน่าดู
สวัสดีค่ะ
โอ้
หนูชื่อเฮเลนโสดสนิทไม่มีพันธะค่ะ
เสียงก็น่ารัก ว้าว อุ้ยสะบัดบ๊อบด้วยกึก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 แจ๋วอย่างเงี้ยแจ๋วเด็ดเผ็ดแซ่บชอบ
แต่ที่สำคัญ ผ่านการประกวดมาร้อยเวที
โอ้โห
สนใจไหมคะ
ว้าวเทพีร้อยเวทีชอบเลยชอบเทพีโอเคเอาคนนี้แหละเขาจะเอาเขาจะเอาเขาจะเอา
ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะคะ
จ้า
หนูจะรอ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมารยาทดีหุ่นก็ดีโอ้ยหุ่นน่ารักเซ็กซี่ <laughs> แต่ล้อเบี้ยว มันไปชนกับสิบล้อมาหรือไงวะโอ้โห โอ้ยดูแม่งเดินทำไมไม่ให้มันเดินดูก่อน
มันนั่งตุกตุกมา
มันนั่งตุกตุกมา สตูดิโอฟันภูมิใจเสนอ Love Dangerous สวยโหดแต่โคตรรักนะ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
ฉันรู้ว่าความโสดทำให้แกเศร้า แต่แก จะอยู่ในสภาพแบบนี้ทุกวัน ไม่ได้นะ
ผมยังดีอยู่
ตรงไหน
ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนี่ครับพี่แค่ประคองหัวตัวเองไม่ไหวต้องใช้โต๊ะค้ำ
หนทางสุดท้ายแล้วนะ น้องคนนี้หลอกนัดมาให้แกดูตัวถ้าเห็นแล้วไม่ชอบเนี่ยก็ไปนั่งช้อนลูกน้ำขายละกัน
โอ้โหพี่อวยพรได้ดีมากให้ไปนั่งช้อนลูกน้ำขาย
เอ้านั่นไงมาแล้ว
โอ้ย
ทางนี้จ้า
โอ้ยละถวย
เป็นไงรถติดละสิ ใช่ไหมะ
โอ้ผมค่อยๆหมุนคอมาดูเธอ แล้วภาพที่อยู่ตรงหน้า เหลือเชื่อจริงๆครับ แค่ได้เห็นเธอคอที่อ่อนย้วยมันแข็งขึ้นมาทันทีเลยครับผมไม่คิดมาก่อนเลยภาพตรงหน้ามันคือความจริงเธอสวยเฉียว ดูดีทุกท่วงท่าเลยโอ้สเป๊ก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 ผมผมผมต้องงับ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 แล้วล่ะผมไว้ไม่ได้ต้อง งับ งึมงึม งับซ่อมก็ได้กู เธอชื่อออยครับ โอ้เจ้าพ่อ ไอโฟน เจ้าแม่ ไอแพด เอ้ยโทรครั้งแรกขอให้รับด้วยเธอเพียงเจ้าพ่อเจ้าแม่
เบอร์ใครนะเนี่ย ไม่คุ้นเลย สวัสดีค่ะ ใครคะ
ผมผมเป็นใครผมก็ไม่ค่อยรู้ตัวเลยอ๋อนึกออกแล้วผมชื่อเยี่ยมนะครับ <laughs> น้องออยจำเยี่ยมได้ไหมครับคนหล่อๆที่นั่งกินช้อนส้อมวันนั้นนะครับ <laughs> จำได้ไหมครับ <laughs> เออพรุ่งนี้จะนัดออยทานข้าวออยจะว่างไหมครับ
อื ม อื ม อืมว่างค่ะพี่เจอกันนะคะ
เออ จริงๆนะครับโอ้ยดีจัง
<laughs> เดี๋ยวรู้
จะได้เจอแล้วเว้ยได้เจอแล้วน้องออยนางในฝันวันนี้คอไม่ห้อยแล้วนั่งคอแข็งรอออย <laughs> นางในฝันจะมาแล้วสามชั่วโมงผ่านไป ผ่านไป ผ่านไปแบบไร้รอยต่อ เธอปล่อยให้รอเก้อเธอไม่มา คออ่อนเลยครับต้องให้โต๊ะประคองคออีกแล้ว
ยอมรับว่าไม่ถูกชะตาเท่าไหร่ คนอะไรขี้โม้ ก็เลยแกล้งไปเต็มๆ เฮ้ย โทรมาอีกแล้ว เฮ้ยหวัดดีค่ะพี่
โอ้ยจริงใจจังมีถอนใจก่อนรับสายด้วย <laughs> แต่ไม่เป็นไรเมื่อวานหลอกให้พี่รอคอห้อยเลยแต่ก็เต็มใจรอนะเดี๋ยวเรามาช่วงนั้นน่ะผมตามตื้อสุดๆเลยครับทั้งโทรทั้งแชทแต่ไม่เคยเข็ดเลยละครับ
อืม งี้ กล้าเนอะ <laughs> แต่คุยนานขึ้น ก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนจิตใจดี
ครับครับ
ซึ่งก็ทำให้เราเริ่มไว้ใจเขามากขึ้น เฮ้ยทำไมไม่จอดสักคันเลยวะ เหมือนแท็กซี่ที่เมืองไทยเลย
แท็กซี่ไม่มีแต่รถพี่รีบมา พูดปั๊บมาปุ๊บผมไปส่งไหมครับ พี่เยี่ยมเองครับพี่มาเยี่ยมแบบหล่อๆครับ
ออยไม่นึกเลยว่าเขาจะเซอร์ไพรส์ด้วยการมารับเราถึงหน้าบ้าน โคตรแมนเลยอะ
แมนโคตรโคตร
เท่สุดๆหล่ออย่าบอกใคร
สุดๆของความเท่ งี้เลย
เล
หล่อแล้วสิ หล่อไม่เสร็จปูนไม่แห้ง
แต่อีกมุมหนึ่งก็ทำให้เราได้เห็นว่าเขาเป็นคนขี้เล่นสุดๆค่ะ
ดูท่าที่เรานั่งมองเธอ เรานี่โคตรน่ารักจุงเบย นั่งมองด้วยท่าที่น่ารัก
คือว่าวันนี้
ดูดีทุกมุมมอง
มีไอเดีย มา
เป็นอะไรอ่ะ
เสนอให้กัน
จ้องตาไม่กระพริบเลย
ไม่กล้ากระพริบตากลัวนางฟ้าจะบินหนีเฮ้ยคิดได้ไงวะ
อี แสนแสบ
รู้ว่าน้ำเน่าแต่เรือหางยาวยังวิ่ง
นี่ กินนี่ดีกว่าร้านเนี้ยขึ้นชื่อมากๆเลยนะนี่ออยตักให้นะพี่เยี่ยม
เธอเยี่ยมพี่เยี่ยมนั่งมองแบบเยี่ยมเยี่ยม
ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกค่ะว่าพี่เยี่ยมเป็นผู้ชายที่อบอุ่น
ใช่
แถมเป็นสุภาพบุรุษสุดๆนั่นไงจะตักให้เลยสิ
นี่เลยอะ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  อืมแดกแม่งเลย
แงว
เงาเลย
โคตรสุภาพบุรุษเลย
สุภาพบุรุษขิงขิงต้องจิ้มแล้วหม่ำเอง หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของเราสองคนก็แนบแน่น แชทคุยกันทุกวันไม่มีเบื่อ คุยกันไม่พอ ว่างๆก็โทรไปคุยอีกแล้วครับมาดผมเนี่ยดูดีๆก็เหมือนกับหนุ่มสปอร์ตใจดีเมลเบิร์น ผมรู้สึกแล้วว่าผมเจอคนที่ใช่แล้ว และผมก็คิดว่าเธอก็รู้สึกกับผมไม่ต่างกันนะครับ เรื่องทุกอย่างน่าจะเป็นไปด้วยดีแต่ในที่สุดมรสุมก็ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราสองคนจนได้ครับ
ออยเหรอแกฟังฉันนะ ฉันได้ยินมาว่าพี่เยี่ยมของแกเนี่ยเจ้าชู้สุดๆแกต้องดูดีๆนะอย่าไว้ใจเขาง่ายๆล่ะเชื่อฉันฉันเป็นห่วงแก ฉันหวังดีนะเนี่ยฉันไม่อยากบอกเลยฉันห่วงแกมาก หวังดีจริงๆ
พวกหวังดีแบบนี้ผมนึกว่ามีแค่ในละครหลังข่าวซะอีกครับ ตุ๊กแก่ทายสิใครเอ่ยกึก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 
อย่าเพิ่งเล่นได้ไหม อารมณ์ไม่ดี
โอ้เสียงแข็งจังเว้ย มีอะไรวะ
ออยถามอะไรอย่างได้ไหม
เออได้จ้ะ
อย่าโกหกกันนะ
ไม่โกหกจ้ะออยอยากรู้อะไรถามมาพี่บอกหมดทุกอย่างเลย
คือว่า
เออ พี่จริงใจอยู่แล้ว ถามสิจ้า
อื
เอออะไร
ม อื
อะไรจ้า
ม ไม่
เหรอ
ถาม
เออ
แล้ว
ทำไม ทำไมไม่ถามแล้ว
มึงตาย
โอ้โหกูตายกูตายแค่ลิปสติกรอยเดียวเสียวทั้งชีวิตโอ้ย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 
นี่นะ ไอ้ ยู เฮ้ยนี่นะนี่นะ
โอ้ ย โอ้ย คุณเคยเจออะไรแบบนี้ไหมครับ แค่ลิปสติกรอยเดียว มันไม่เจ็บแต่เย็บไปเจ็ดเข็มครับ แค่รอยเดียวนะครับถ้าสองรอยไม่อยากคิด
เหตุการณ์ครั้งนั้นมันเริ่มทำให้ออยไม่มั่นใจในความรักของเรา บางครั้ง หวังมาก ถ้าผิดพลาดมันก็เจ็บมากจริงไหมคะ
ออยครับ ออย คือ แผลพี่หายแล้วจ้า ออย คือ ที่ผ่านมาพี่ขอโทษ ทุกอย่างเป็นเหตุการณ์ที่เข้าใจผิด พี่อยากจะให้ออยให้โอกาสพี่สักครั้ง และพี่จะทำตัวให้สมกับที่ออยคาดหวัง จะได้ไหมครับ
ชีวิตคู่บางครั้งมันก็ต้องมีอุปสรรคและถ้าจะผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้ เราต้องรู้จักคำว่าให้อภัย โดยเฉพาะกับคนที่เรารักค่ะ
อืม ออย พี่ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับการให้อภัยพี่สัญญานะ ว่าจะเป็นคนดีของออยตลอดไป พี่สัญญาอีกครั้งจ้ะ อะไรใคร
อืม
ใครโอ้ย
อืม คิดถึงนะจุ๊บจุ๊บจากน้องแป้ง
อีแป้งไลน์มา
อืม
มันไลน์มาตอนนี้
อืม
สงสัยจะจะส่งผิดจ้า
อืม
อีแป้งนี่ใครพี่ไม่รู้จักเลยมันเป็นยุงลายหรือเปล่า มันยุงลาย ยุงลายจริงๆ
มึงตายอีกรอบ
กูตายอีกรอบเพราะอีแป้งลายมา
พี่จินคะ ออยขอบคุณพี่จินมากนะคะไม่เคยมีผู้ชายคนไหนดีกับออยอย่างนี้มาก่อนเลย พี่เยี่ยมเป็นคนเดียวที่ยอมรับในตัวออยได้ ถ้าไม่ได้พี่จิน เราสองคนก็คงจะไม่มีวันนี้นะคะพี่จินพี่ชื่อพี่จินตรากินลาบ <laughs> รู้ไหม พี่จินดีใจมากเลยนะ ไม่นึกว่าเธอสองคนจะเข้ากันได้ดีขนาดนี้เนอะ ไม่เสียทีที่พี่จินแนะนำ ออยก็ดีใจนะคะ ที่ชีวิตนี้ ได้มีพี่เยี่ยมเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของออย
พี่ก็มีความสุขจ้ะ งานนี้แปดสิบห้าเข็ม เพราะอีแป้งมันไลน์มา นี่ถ้ามันเฟซไทม์มาถึงหามแน่ๆเลยครับ ดุก็รักนะจ๊ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็ม สิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ